วัสดีครับทุกคน Welcome back to school แกงเขียวหวาน ปูนิ่มทอดผัดกับผงแกงกะหรี่
ไม่รู้ว่ามีถ่าย
ทำไมงั้นแหละฮะจะจู่ๆมันก็คิดอะอัลกอริทึมอะ
ไม่ถ่ายหมดเลย